เอ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีวันศุกร์เนาะค่ะเนาะอีนางมายืนรอรถเมล์พี่น้อง รถเมล์บ่คือบ่มา นี่7โมง10นาทีแล้วเด้นั่นน่ะ ปกติแล้วรถเมล์จะต้องมา7โมง3นาทีอีนางออกมารอรถเมล์นี่6โมง55เด้ เอายืนรอหนาวก็หนาวเด้นี่รถเมล์คือบ่มาวะมื้อนี้ อย่าบอกนะว่าไปก่อน แต่ว่าอีนางเบิ่งเวลารถเมล์ในแอปแล้วมันมา7โมง3นาที ไอ้7โมง10นาทีแล้วเอ้า พี่น้อง <laughs> รถเมล์ไปไสอะ บ่แม่นอีนางจะต้องได้ไปเอิ้นผัวบ่เอิ้นผัวไปส่งบ่นะ เอาคือว่าจั่งซั้น หนาวก็หนาวแหมโอ๊ยมื้อนี้ดีแน่ที่ว่าฝนหยุดตกพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมา4-5มื้อค่ะ มื้อนี้ก็อากาศ5องศาค่ะ มื้อคืนนอนบ่ค่อยหนาวปานใด นอนเทิงห้องบ่ได้เปิดฮีตเตอร์ก็บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เอ้าอีนางงงกับรถเมล์แหมพี่น้องค่ะ โอ๊ย เป็นอิหยังวะน้อนี่เนาะไปเอิ้นพ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคันบ่งั้นเดี๋ยวอีนางสิบ่ทันรถไฟเที่ยว7โมง7โมง43เนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วมื้อนี้บ่มีรถบัสพี่น้องบ่มีรถเมล์เพราะว่า ถนนฝั่งทางพู้นฝั่งที่ก่อนรถบัสจะขับมาถึงตัวเมือง โอ้ thank you <laughs> ก่อนรถบัสจะขับมาถึงตัวเมืองสตามเนสนั่นถนนปิดพี่น้องเพราะว่าทั้งหิมะทั้งหินแล้วก็ต้นไม้มันโค่นลงมาปิดถนน รถบัสก็เลยบ่สามารถที่จะขับมาได้อีนางก็ว่าเป็นหยังรถคือบ่มาจักเทื่อรอตั้งบักโดนหนาวก็หนาวพ่อใหญ่อีนางโทรหาพ่อใหญ่โทรเอิ้นพ่อใหญ่ว่าเธอไปส่งฉันแหน่มันฉันบ่มีรถบัสไปว่าซั้นพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยโทรเข้าออฟฟิศรถบัสเนาะค่ะเนาะว่าถามว่าเป็นหยังรถบ่รถคือบ่แล่นรถคือบ่มี เขาก็เลยว่ารถบ่สามารถที่จะไปได้ว่าซั้นพี่น้อง ถนนปิด ไอ้พายุ <coughs> พายุมันลงเด้พี่น้องค่ะสงสัยตั้งแต่เมื่อคืนนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะรถบัสก็บ่สามารถที่จะมาได้อีนางก็เลยเอิ้นให้พ่อใหญ่ไปส่งอยู่ดาแหละเนาะค่ะเนาะไปส่งอยู่สถานีรถไฟพี่น้อง <laughs> โอ้ยคักพี่น้องค่ะเดินทางแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ย อยู่เทิงรถไฟแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ห่าปอบมึงเอ้ยกำลังเดินทางไปโวสค่ะพี่น้องค่ะ ตอนยังบ่ทันออกจากบ้านพี่น้อง อากาศมันก็ บ่ค่อยหนาวอะนะ ก็เลยใส่เสื้อมาแค่ตัวเดียว แล้วเบิ่งอากาศในโทรศัพท์มันก็แค่ 5 องศาพี่น้องคะ ก็เลยคิดว่ามันคงบ่ค่อยหนาวปานใด พอออกมาข้างนอกพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคัก หนาวลมพี่น้องคะ โอ๊ย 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 แต่ว่าอีนางก็ไปถึงโรงเรียนแล้วก็นั่งอยู่แต่ในโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ออกไปไส จะออกไปก็ต่อเมื่อเดินทางแค่นั้นเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง <laughs> ชีวิตเมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย มาโรงเรียนแล้วพี่น้อง อีนางจะเรียนไปแล้วชั่วโมงหนึ่งค่ะ เรียน มีอ่านหน้าหนึ่ง แล้วก็ทดสอบก่อนสอบจริงเนาะค่ะเนาะ อีนางจะออกไปซื้อกาแฟ นึกอยากกินกาแฟ เมื่อคืนนี่นอน 2 ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ จักเป็นหยัง บ่เพลีย บ่หยังเลยนะ นอนบ่หลับ ไปนอนนี่ ไปนอนตอนเที่ยงคืน ตายังสว่างโล่อยู่เลยพี่น้อง บ่ง่วงบ่หยัง จนกว่าจะนอนน่ะตี 4 ตี 4 ตื่น 6 โมงเนาะค่ะเนาะ 2 ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าตื่นมาก็เพลียๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค บ่ได้เพลียหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ คือว่าวันหยุดอีนางนอนหลายแล้วก็บ่รู้คือกันพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าอีนางอยากกินกาแฟ ไปซื้อกาแฟเย็นนะ กะแดะซื้อกาแฟเย็นอีกแล้วพี่น้อง อยากกินเนาะค่ะเนาะ บ่ พักแค่ 10 นาที บ่ธนะย่างไปเลยซูเปอร์มาร์เก็ตฝั่งน้ำพูนเนาะค่ะ บ่ทันเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อเอามันใกล้ๆ นี่แหละ ซื้อเสร็จแล้วก็จะไปนั่งกินในห้อง แล้วก็จะไปสอบ นั่งสอบ สอบจริงๆ แล้วค่ะ โอ้ย อากาศมื้อนี้ไคแน่กว่า 3-4 มื้อที่ผ่านมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีฝนจักหน่อย นิดหน่อยแล้วก็ลมเนาะค่ะเนาะ มาซื้ออยู่ที่เก่านี่แหละค่ะ อยู่ร้านตรงปั๊มน้ำมันคือเก่านี่แหละพี่น้อง โอ้ย กาแฟมีบ่น้อนี่เนาะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง คือเก่านั่นแหละ กาแฟ 33 โครน โอ้ย แพงคักแพงแน่อยู่นี่ ซื้ออยู่นี่ 33 โครน เพิ่มเงินอีกแค่ประมาณ 4-5 โครน ก็ซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้สองแก้วเด้พี่น้อง <laughs> ซ่างเถอะเนาะ คนอยากกินเนาะ เฮ้ย มื้อเช้าบ่ได้กินกาแฟ บ่ได้กินอิหยังมา มื้อเช้านี่บ่ค่อยหิวเนาะค่ะ อากาศก็ โอ้ย บางพื้นที่น้ำท่วมเด้พี่น้อง น้ำท่วมบ้านอยู่นอร์เวย์นะ บางพื้นที่น้ำท่วมบ้านเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวๆ เย็นๆ พี่น้อง อันอากาศมื้อนี้ค่ะ ครึ้มๆ พี่น้องคะ หิมะก็เริ่มตกน้อยๆ เด้อเนี่ย พอเบิดฝน เบิดฝนแล้วก็หิมะก็จะตกหลายแล้วค่ะตอนนี้ มื้อนี้เลิกเรียนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ต้องนั่งรอ นั่งรอรถไฟพู้นละ เที่ยง 56 เนาะค่ะ กลับฮอดบ้านก็บ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2:40 พี่น้องกลับถึงบ้าน เลิกเรียนแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มานั่งรอรถไฟชั่วโมงหนึ่ง เลิกเรียนเที่ยง รถไฟมาเที่ยง 56 เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นี่ก็ยังบ่รู้เลยว่ารถเมล์เข้าบ้านนั่นเขาเปิด เขาแล่นหรือยัง เพราะว่ามื้อเช้านี้ถนนขาดเนาะค่ะ พายุเฮ็ดต้นไม้มันล้มลงมาขวางทาง รถเมล์บ่สามารถแล่นได้มื้อเช้านี้ แต่ว่าบ่รู้ว่าตอนนี้รถเมล์แล่นได้ยังเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปตัดไม้ ตัดไม้อยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ก็ให้ลาวโทรถามรถเมล์ว่ารถเมล์แล่นได้ยัง คันว่ารถเมล์แล่นได้อีนางก็รอรถเมล์เข้าบ้านอยู่ดาแหละอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ คันว่ารถเมล์แล่นบ่ทันได้ พ่อใหญ่เพิ่นก็ต้องออกมารับเนาะค่ะ โอ้ย เบื่อแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง เดินทางมื้อนี้ก็สอบโอเคอยู่ แต่ว่าสอบความจำก็ได้อยู่ สอบฟังได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสอบอิหยังวะ คำศัพท์กับความหมายคือกัน อีนางบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้พี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ อีนางมีนางนั่งอยู่ในห้องนั่งรอ ห้องเขาเอิ้นอิหยังวะ ห้อง vänterum นะพี่น้อง ห้องนั่งรอผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารนั่งรอรถนะพี่น้องคะ นั่งอยู่คนเดียว รอไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย เสียเวลาก็ต้องมานั่งรอเวลารถนี่ล่ะ รอเวลา นั่งรอเวลารถไฟ แล้วก็นั่งไปแบบต้องไปรอเวลารถบัสอีก โอ้ย จั่งใดก็มื้ออื่นก็วันเสาร์ หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ อยากกินตีนไก่พี่น้อง ตอนแรกคุยกับพี่คนไทยอยู่ในห้องเดียวกันว่าเลิกเรียนแล้วสิย่างไปร้านไทย แต่ว่าอยู่โรงเรียนกับร้านไทยมันก็ห่างกันอยู่นะ แล้วก็รถเมล์ก็บ่ได้มีแล่นตลอดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีแล่นตลอด แล้วก็คือมันต้องรอจังหวะรถเมล์อะนะพี่น้องค่ะ แล้วอีนางเบิ่งเวลารถเมล์ในแอปแล้ว อีนางกลับมาบ่ทันเวลารถไฟออกตอนเที่ยง 56 เนาะค่ะ ก็เลย เออ บ่ไปดอก รอไปโอซาเน่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็คิดว่าจะอยากกินเนาะ อยากกินขนมจีนอีกแล้วนี่พี่น้อง หรือว่าจะไปกินขนมจีนซาวพริกผงเนาะพี่น้องเนาะ กินขนมจีนซาวพริกผง เพราะว่าน้ำยาขนมจีนอีนางก็เบิดแล้ว แล้วก็รอบสุดท้าย ตอนสุดท้ายอีกครึ่งชั่วโมงท้าย อาจารย์เขาจะเปิดเหมือนว่าเปิดอิหยังให้ฟังนี่แหละ เปิดให้ฟังแล้วก็เปิดให้เบิ่ง แล้วก็อาจารย์เขาจะให้ตอบคำถาม ตอนอาจารย์บอกน่ะ อีนางบ่รู้เรื่องอิหยังเลยพี่น้อง เอาอีหลีเด้ อีนางบ่รู้เรื่อง อีนางบ่รู้เลยว่าเขาให้เฮ็ดอิหยัง งงไปเบิดเลย เอ้า เขาเฮ็ดอิหยังกันวะ <laughs> อีนางฟังบ่ออกพี่น้อง อีนางฟัง คืออีนางฟังออกแค่คำศัพท์ที่แบบว่าคุ้นเคย ที่เคยเรียน ที่เคยได้ยิน ที่เคยพูดในชีวิตประจำวันแค่นั้นพี่น้อง แต่ว่าคำศัพท์อื่นอีนางยังฟังบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอีนางเหวอเลยพี่น้อง เขา <laughs> เฮ็ดหยังกันวะ เสลออยู่คนเดียว <laughs> เสลออยู่คนเดียว เอา พี่คนไทยเขาก็ซอยอยู่พี่น้องคะ ซอยอยู่ในห้องเนาะ เขาก็ถามว่าได้บ่ เข้าใจบ่ นู่นบ่ นี่บ่ นางก็ยังงง ก็ยังเอ๋อ ยังเอ๋อแดกอยู่พี่น้องคะ โอ้ย รอเวลารถไฟ อากาศมื้อนี้ผิดกับ 3-4 มื้อที่แล้วเลยพี่น้องค่ะ อากาศมื้อนี้นิ่ง ฝนบ่ค่อยมี แถมพระอาทิตย์จะขึ้นด้วยพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีครึ้มๆ อยู่นะ มันก็ยังมีครึ้มๆ อยู่ หิมะบ่มีแล้ว หิมะ เพราะว่าฝนตก 4-5 มื้อ หิมะไปเบิดแล้ว ละลายเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่เดี๋ยวมันสิเริ่มตก อีนางคิดว่ามื้ออื่นมีฝนอีก มีฝนอีก 3-4 มื้อนั่นแหละ ฝนปนหิมะเนาะค่ะเนาะ ฝนยังตกอยู่ พูดถึงว่าปีนี้นี่หิมะมาช้าเด้พี่น้อง อันนี้เดือน 1 แล้ว จะกลางเดือนแล้ว หิมะมาช้าอยู่ค่ะ ปีนี้เนาะค่ะเนาะ รอรถไฟยาวๆ ไปพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องอนาคตไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจ มาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้อีนางก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พาพี่น้องๆ มาเบิ่งชีวิตเดินทางของอีนางมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อเช้านี่ก็เหวอแดกไปแล้วรอบหนึ่ง รถเมล์บ่มา แล้วก็มานั่งเรียนสอบ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็เหวอแดกเข้าไปใหญ่พี่น้องค่ะ โอ้ย ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย